สำหรับเย็นนี้นะครับ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเหมือนพายุจะถล่มนะครับวันนี้ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของบ้านงานที่เรามาตั้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาเก็บของนะครับ ตอนนี้ก็รอพระสงฆ์นะครับมาสวดมนต์เย็นนะครับ เมื่อกี้ก็ลงมาล็อตหนึ่งแล้วนะครับ คลุมผ้าแทบไม่ทันนะครับ ดูไม่น่าปลอดภัยเลยนะครับ ดูมามืดเลยนะครับ
ทางครูบาอาจารย์กำลังทำพิธีทางบ้านแม่คุณแม่สิมาลีอยู่ แต่ว่าทางเจ้าภาพทางแม่ครัวฮอดเวลาเพิ่นมาผู้เป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่จันบำรุงก็ให้มาพร้อมเพรียงกันทางหน้าที่ฟังเพิ่นไหว้พระรับศีลไหว้พระรับศีลให้เพิ่นสวดมนต์ก็มาฟังเพิ่นสวดมนต์นำกันสักวันบัดนั้นก็คอยซุ่มผู้แบ่งกันเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นบางส่วนไปเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เสียงฟ้าร้อง
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฝนกำลังมานะครับ
สุ ราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฟ้าแลบนะครับ แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องนะครับ ดูแล้วน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ เสียงมันตกอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ แต่ยังไม่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงฟ้าร้องนะครับ พระสงฆ์ก็เทศนาจบแล้วนะครับ สำหรับของผมก็น่าจะปิดนะครับ ไม่มีการร้องเพลงนะครับ เพราะอยู่ใกล้วัดนะครับ ผมก็น่าจะปิดนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาตอนเช้ามาเก็บไฟนะครับ มาช่วยหน่อยเด้อ
เหลือ
เออ เออ ตลอดอะเห็นบ่นี่มื้ออื่น เห็นหน้าบ่นี่
อืม
โอเคครับ ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ปิดได้เลยดอกนี่นี่
ปิดเลยครับ ปิดเลย
นี่นี่นี่เลยดอกนี่
อืม อันนี้ไม่ต้องปิด
นี่นี่
นี่บอปิดนี่มาเลย ปิดนี่
นี่เด้
อ่า
ชี้ เฮ็ด
อ่า ปิดนี่ โอเค นอนไหน นอนไหน
ปูน
นอนบ้านงานนู่น
เหลือ
อ๋อ โอเค
จี
ละก่อนเลย
เก็บรายละเอียดครับ กำลังเลิกงานครับผม กำลังเก็บเครื่อง งัดตู้ครับ เสร็จครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
ครับผม
มาเก็บไฟซอยเด้อ
ครับได้ครับนี่เก็บไฟเก็บไฟออมเฮียนงานนี่เลย นะอันนี้ไอ้เกีย เป็นไง
อันนี้มาจากบ้านไหน บ้านไหน
อ๋อนี่นี่เด้
อันนี้มันอยู่คุมไหน
คุมเมืองหินทองครับนะ
เนี่ย
บอกเขามาเงินไหลด้วยเงินไหลด้วย
เงือดไหล
เงินไหล
เงือดไหล
สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศฝนตกทั้งคืนนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เอาลำโพงไว้หลังรถแล้วผ้าคลุมนะครับ เปียกหมดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ยังดีที่มีหลังคา พอมีหลังคามันก็สาดนะครับ วันนี้ก็จะเก็บนะครับ เก็บของเก็บไฟเก็บเต็นท์นะครับ เป็นวันสุดท้ายของบ้านงานนะครับ
มัน
ฮะ
มันเนี่ยไปเบิ่งเนี่ยด้า
เออ
นี่เนาะ เจ๊บวชได้แล้ว
เจ๊สิบวชเตะ
เออนี่นี่นี่เชือก ได้แล้วนะ
สัมป ทา มาปตาปตานิ สะปะริวารานิ
ดีดอก
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง มังปะทะกินังปะทะกินะมโนกัมมังปะ
อนุโมทนา อ่ะมันนี้ก็เตรียมตัวกราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ตื้อตื้อตื้อกันในนี่ดอก
อืม เออ เอ้ยฟังมันโลด
ฉีกฉีกออก ฝนฝนฝนแห้งดอก
ยังครับ เก๋ยกซอยนะเด้อเก๋ ยกบ่ไหวเด้อนี่
เมียนควาง โอ้ที่ไหนวัดไหวดีเถอะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
รู้ครับวิธีการถอดหม้อไฟ
เด็กเด็กสงสัยครับ เวลาเวลาต่อให้ต่อนิวตันก่อน
ครับ
มีไขควงวัดไฟวัดเบิงว่านิวตันมัน
นิ้ว
ขั้วใดแล้วต่อนิวตันก่อน เวลาถอดถอดลายก่อน
ปั๊บ มันก็ส่งถอดไงเลย
ง่ายวะง่ายกว่าทุกเจ้าวะ
ง่าย แล้วก็เอาหม้อนะบ่กล้าใบหรอก
เฮ้ย บ้านนู้นทำไมเปิดเพลงสุดท้ายไวจัง
เพลงสุดท้ายอะ โอ้ย สิเฝ้าเขากันได้เวียนเลยเนาะเนาะ บ้านคุณก็เปิดเพลงสุดท้ายไว้เลย เพลงสุดท้าย
โอเคครับประมาณนี้นะครับ
ครับ เสร็จแล้วก็เก็บสายครับ
ไปไปเก็บทราย
สายอยู่นู้น
นุ้ย
มาบ่ทัน มาไม่ทันครับเพิ่งกลับมาจากไปธุระครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้ช่วยพี่เขาอยู่นะ กำลังทำสายไฟ
นะครับ <laughs> เบาะถอดได้นะครับ
บอกถอดได้นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ
ใช่เลยครับ มันทำชั่วคราวนะครับ
เดี๋ยวหัวร้อนๆมาให้แล้วกันนะ มัดให้แล้วมัดให้แล้ว มัด
ต้องมัดไว้นะครับเนี่ยไอ้นี่มันโดดลงมาเมื่อวานพังหมดเลย
อือ
ดูป้ายทะเบียนครับ เจ๊เหตุการณ์เมื่อวานเป็นยังไง เหตุการณ์บางนี่โดดอ่ะ เจ๊หัวร้อน
ห่างเบิดเลย เป็นเฮ็ดมันงามๆสิมาห่างย้อนผมผู้เดียวเลย
ดู
มัดเลย
ดูสภาพ ไปมาแล้ว มัดไว้ก่อนยังไม่ถึงบ้าน
มันดี
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านนะครับไม่รู้รถขึ้นได้หรือเปล่าครับเนี่ย ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับบ้านก็ตากฝนเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีที่จอดนะครับ ไปงานก็ตากฝนกลับบ้านก็ตากฝนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ